สวัสดีค่ะ DST และ DTF แตกต่างกันอย่างไร วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ การทำงานพิมพ์ผ้า แบบ DST และ DTF เนี่ย สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นงาน transfer ทั้งคู่ คือเราต้องพิมพ์ลงไปบนฟิล์ม และนำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ รีดลงบนผ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ DST เนี่ยก็จะเป็นงานกึ่งดิจิตอล ส่วน DTF จะเป็นงานดิจิตอล ทั้งคู่เนี่ยชื่อก็จะบอกว่าอันนึงเป็นกึ่ง คือกึ่งสกรีนและกึ่งดิจิตอล คือคุณต้องนำงานสกรีนมาผสมผสานในการทำงานด้วย ส่วน DTF นั้นก็จะเป็นการ ทำงาน transfer แบบดิจิตอลล้วนๆนะคะ สำหรับวิธีการทำงานเนี่ยถ้าถามว่าวิธีไหนง่าย ก็คือวิธีดิจิตอลก็อาจจะง่ายกว่า แต่สำหรับวิธีไหนเหมาะสำหรับคุณมากกว่ากัน ถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำงานสกรีนอยู่แล้ว งาน DST จะเป็นงานที่เหมาะสมสำหรับงาน ของคุณที่สุดเลยนะคะ 1 บล็อกล้านสี เพราะว่างานตัวนี้เป็นงานที่ต้นทุนต่ำ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็ต่ำนะคะ เหมาะสมกับราคาที่เราจะสามารถรับงานกับลูกค้าได้ ซึ่ง หมึกที่ใช้สกรีนสีขาวด้านหลังหรือผงกาว ก็จะมีความทนซัก จะหลีกเลี่ยงปัญหาเรื่อง migration ได้ดีมากเลย เนื้อสีเนี่ยคุณก็สามารถจะ ทำให้หนาหรือบางได้จากการสกรีนสีขาวลงไปในบล็อกสุดท้ายนะคะ คือหากคุณเป็นโรงสกรีนอยู่แล้ว งานสกรีนที่ยากแสนยากคุณเปลี่ยนเป็น DST คือกึ่งดิจิตอลเปรียบเหมือนรถไฟรถไฮบริด ที่จะบางครั้งก็ ใช้ไฟฟ้าบางครั้งก็ใช้น้ำมันนะคะ ผสมผสานกันไป บางครั้งก็ขับน้ำมัน บางครั้งก็ขับไฟฟ้าของเราก็เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็คือบางครั้งเราก็ต้อง ใช้วิธีการผสมผสานกันขึ้นมา เรียกว่ากึ่งดิจิตอลนะคะ ส่วนดิจิตอลเนี่ย ราคาต้นทุนค่าเครื่อง ค่าอุปกรณ์ต่างๆ ค่าหมึก กิโลละเป็นพันนะคะ ซึ่งจะสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยสัมผัสเรื่องของงานพิมพ์มาเลย ก็จะง่ายกว่า แต่ ผลลัพธ์ของการทำงานเนี่ยก็จะยังไม่เหมือนกันทีเดียวนะคะ ถ้าคุณจะเอาชัวร์เอาแน่นอน เอาสวยงาม นะคะทำงานให้ลูกค้าแล้วสบายใจนะคะกึ่งดิจิตอลก็เป็นสิ่งที่น่าพิจารณาสำหรับโรงงานที่ทำงานสกรีนอยู่แล้ว ส่วนคนที่ยังไม่เคยทำงานสกรีนเลยก็ใช้ระบบดิจิตอลซึ่งแล้วก็ งานของระบบทั้งสองระบบเนี่ยก็ ปริมาณของงานที่ออกมาก็จะได้ปริมาณงานที่ มากน้อยแตกต่างกันเยอะเลยนะคะ ระบบ DST นะคะ ก็จะได้ปริมาณงานที่ออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ คุณจะปริ้นพันสีก็ปริ้นจากเครื่องRicoh R261 ปริ้นพรวดปริ้นพรวดแป๊บเดียว แล้วก็สกรีนพรวดเดียวคุณโรยกาวคุณก็เสร็จแล้วนะคะ แต่สำหรับ DTF นั้น กว่าจะปริ้นออกมาทีละแผ่นทีละแผ่น เราก็ต้องคำนวณว่า 1 ชั่วโมงคุณสามารถปริ้นได้กี่แผ่น แล้วคุณจะต้องมาโรยกาวแล้วตัดเป็นชิ้นจะใช้เวลามากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ เรื่องเวลาก็มีผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำว่าท่านใดที่ทำงานสกรีนอยู่แล้วนะคะ อยากจะทำแบบ1บล็อกล้านสี ก็แนะนำ DST สำหรับท่านที่ยังไม่เคยทำงานสกรีนเลยนะคะ อยากจะจับงานสกรีนเล่นๆนะคะ หรือเป็นงานอดิเรกหรืองานจำนวนไม่มากเนี่ยก็แนะนำ DTF นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความ ตัดสินใจของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใช้ตัวไหน DTF ก็ดี DST ก็ดี ดีสำหรับใคร ก็ต้องคัดเลือกกันอีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ